เห็นบ่พี่น้อง มาเร็ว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 โอ้โอ้โอ้กี่ไต่
อ๋อคนนี้ใหญ่ คนใหญ่
จมนะตายลงเลย
เด้เด้เด้
โอ้ย พี่น้องมาลงน้องพี่น้องพี่เริ่มลงแล้ว แต่ว่าเอากล่องมานำบ่ทัน หาเอากล่องมาพี่น้อง มาพี่พี่พี่ ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้อง อุ้ย
โอ้
โอ้ปลาคอใหญ่อยู่ดิสู้สู้สู้เฮ้ยมันหลายเด้อปลาคอเด้อ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง นี่ มันยังคาแหอยู่เนาะ เร็วไปสับ โอ้ ไปอยู่ตรงกันพี่น้อง อุ้ยอุ้ย นี่ อะไรล่ะ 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 นี่ ตรงกับขี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันเนาะนี่ มาได้ อย่ามาไปปล่อยเนาะ อุ้ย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  นี่ดูนะ เห็นเลยนี่ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยหมุนไปเลย โอ้โห
แม่อุ้มจับไปยังน้องน้องแม่อุ้มจับไปยังน้องแม่
มันเปื้อนลูกมันเปื้อนมันเหม็นนะ
แม่แม่
น้อง
แม่อุ้มจับไป ยังอยู่น้อง
จุ่มละอยู่นี่อ่ะ
มาแล้ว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 โอ้โอ้โอ้กีตาร์เห็นยังไง ตกใจเลยลูกคอย
ลุกขึ้นมาเนี่ย
ลูกก็ตกใจเลย พูดดิพูดดิ พูดดิ
เออ พอแล้วลูกพอแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง เหยียบไปเลยนะ
เทิงแฮได้เหรอเนาะ
เออเทิงแฮเลยไปจับแบบโหดๆที่เบิ่ง นี่แบบโหดๆพี่น้อง โหดๆว่าจับปลาในน้องแบบโหดๆ เชี่ยมา
เยี่ยม
เชี่ยมา คนอยากว่าอยากกระปิ อุ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
เด้เด้เด้จับเปื่อนอีกแล้วจับเปื่อนอีกแล้วมาไหลเลย คนนี้ยังอาบน้ำแล้วเลย
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องพี่น้องไปแล้ว ออกเลยบ่จังเนาะ ออกแล้วเนี่ยนี่ โอ้ ออกแล้วตามเคยตามเคย
หัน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 
สองสอง เมนบอ เจอแล้วเจออีกแล้ว ไอซ่อนไอซ่อนนะ ไอซ่อนครับท่านผู้ชม เจอไอซ่อนอีกแล้วท่านผู้ชม โยนขึ้นโคกครับท่านผู้ชม เจออีกแล้ว ไอซ่อนครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไอซ่อนครับ เออ ยังวะ
บ้า
ป้าบุรุษ นี่ ไอ้ในครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เรียกไปเบิ่งน้ำ คอยขี้กะเลยเนาะยังไงเนาะ รู้สึกว่าเรื่องคอยขี้กะ
มือกล่องบ่ค่อยสบายเนาะ มันก็เลยแบบสะโลงสะเลง
จะว่าบ่ จะว่าไหน ข้อยชื่อว่ามือกองข้อยขี้ขลาดโมเมนต์เนาะ มือกองข้อยบ่สบายเนาะท่านผู้ชม เจออีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ยไอ้เจ้าดุกครับท่านผู้ชม
ลูกหน่อย
ดุกใหญ่ครับท่านผู้ชม
เอาเลยตบผูมันเลย
โอ้มือกล้องสั่งให้ตัวผูเลยครับท่านผู้ชม จัดเลยท่านผู้ชม ขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม เงียบไปพูดเลย ท่านผู้ชมนี่ เป็นไง
นี่
ปลาดุกถึกช็อตแล้วมั้ง
กับป้าเลย
ไอ้ช็อตอีกแล้วท่านผู้ชม มันไม่ใช่ไอช็อตครับ มันจะเป็นปลาในครับท่านผู้ชม นี่ หมดแล้วครับท่านผู้ชม เลือดออกเลยครับท่านผู้ชม เลือดออกเลยครับ โอ้ แสบได้บัดนี้ มันกระโพดกระโพดไปได้ป่านี่เฮ้ย มันเกินไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ย มันปักมือเลยท่านผู้ชม เลือดตกยางออกเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูดูโน่นดูโน่น โบเมนเนาะเบิ้งเบิ้ง ท่านผู้ชม เหมือนกันพี่น้อง เยอะเลยพี่น้องนี่ หักคอเลยวะ ว้า ไอช็อตนะ นี่ ปลาคอพี่น้อง เด้อสิอยู่เทิงเด้อ ไปเบิ่งกันอยู่เทิงเลยพูด เยอะแยะเลยอยู่เทิง เจออีกแล้วเจอ มีแต่ปลานิ่นหน่อยเนาะส่วนใหญ่เนาะ โอ้ยขี้หินลูกสายลึกลงมา เจอแล้วท่านผู้ชม ปลาลงไปปล่อยท่านผู้ชมเอาปลานิ่นหน่อยไปปล่อย
ตัวนี้บ่แม่นอันนั้นแล้วบ่
ฮะ
เดส
ตายบ่
เดสเอาละ
เจ้าน้อยเจ้าน้อย ยังลายอยู่นะมันในแยงครับพูดปลาขอมีแต่ปลาขออยู่
ปลาขอปลาเน่นปลาดุก
ปลาดุกก็มีครับท่านผู้ชม เอาอีกเอาอีกเอาอีก อุ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ขักไอ้ลี่นี่ สองเลยแล้วดูไป เราจะจับสองตัว โอ้ย
อืม
นี่
อืม
ป้าไม่ไข่นี่พี่น้อง ไข่ผัดไข่เงินยำนี่เนาะ
กินเด็บให้เบิ่งดูค่ะ
รีบ่ เอาไปก้อยก็ที่ไปซอยก็ที่ก็จะกินดิบ
เอาแบบว่าหยับ
เห็นเนาะ จับเอาก็จับเอาแล้วบัดนี้มันเหย่าเลย เนาะ ผมมือกล่องฮาวๆนอนเนาะพี่น้องเนาะ
เงินสิบ่ไหวเลยเด้ วาเลนไทน์บ้านนี้ ไข่ <laughs>
เลยครับบ่ได้ดอกซ้ำเพิ่น
บ่ได้ดอกไม้ซ้ำ
นี่
บ่มีไผเอามาให้
นี่พี่น้องเจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ แม่นแล้วบ่นั่น
แม่นแล้ว
นี่ไปเลย เจออีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นี่เรียบร้อย ใต้นั่นก็มีอยู่ พอเนาะ มันหลายแล้วมันนี่มันลึก เบิ่งพากับท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรลุประคอ ทุกศอกทุกมุมเลยเนาะ
ปลา ขอเนาะ ปลาเน้น ปลาเน้น
โอ้ขาดมันคือ ท่านผู้ชมเจอแล้ว
ปลาขอ ปลาเน้น หนาวเนาะเศร้าก่อน มื้อหน้าจะว่ากันใหม่
หนาวบ่จ๊ะ
หนาวแล้ว
มือกล่องเขาหนาวแล้วเขาเศร้าก่อนพี่น้องเลย ใช้มีหรือว่ากับไปไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช่
โอ้โห
บุญไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย
ไปไหนกุ้งไป
เอาไปไหนเนี่ย
ปี๊บมาถิ่มกระถิ่มน้องๆคือเก่า เพิ่นว่าไหน มันก็ลงคือเก่า
ไม่จี เอาไม่จีไม่จีจ้ะ
เสียดายเด้
แม่ยายเอาใหม่ติมาตีตาเด้อ
อ๋อเหยียบ เงียบปลาดุกบ่ดิ
อ๋อคนนี้ไง คนไง
นั่นแหละบ่ปลาดุกดิ
ตัวเดียวเด้
เด้เด้เด้
เอาแล้วก็ขึ้นลูกมันทำ
เด้แม่ตัวหนึ่งนี่
ไว้นั่นอีก
ทำกับเมื่อพอแหละเดี๋ยวมันตาย
จะมาเอาลงไปจะได้มันปล่อย
ใช่ไหมได้รับไหม เดี๋ยวได้เจอเนาะ
ทำแล้ว
อะ สรุปผลงานเลยที่ เห็นเลยที่ในหัน
เห็นแล้ว
จะไม่ถ่ายเลยที่
เห็นแล้ว
ไอ้ไทยผู้ส้มบังนอกพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ตัวปล่อยกับตัวได้ตายก็ ปิ้งตัวได้บ่ตายก็ปล่อยเนาะ นี่ดิ โอ้ยอย่าตายลายอยู่ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ดำเนินการมาฮอดนี่ก็สิได้ปิดคลิปเนาะบางเทื่อบางอาทิตย์ อาจสิเว้าเล่นเว้าหัวนะเพราะว่ามันม่วนพี่น้อง ท่านผู้ชมหั่นเด้เว้าเล่นไปนำเนาะพี่น้องเนาะเว้าก็จริงจังหลายก็บ่ได้เนาะ เขาต้องเว้าม่วนๆไปนำเว้าเนื้อหัวม่วน บ่แม่นว่า จะได้ก็จังซั่นเนาะลองเปลี่ยนแนวลองเบิ่งบางที ท่านผู้ชมมักเนาะ อ่ะ ป้านี่ก็สิปลดปล่อย แล้วก็สิเมื่อยพี่น้อง ปิดคลิป